เชื่อว่าหลายคนนะครับพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็น่าจะนึกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งใช่ไหมครับที่มีตัวมาสคอตสีแดงๆนะครับตั้งอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ครับมีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีรายได้กว่าหกสิบเอ็ดล้านบาทเลยทีเดียวครับเรื่องราวที่ไปที่มาของเขาเป็นยังไงประวัติของแบรนด์นี้มีอะไรบ้างและเราถอดบทเรียนธุรกิจอะไรจากเขาเพื่อมาปรับประยุกต์ใช้กับเราได้บ้างทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะเราเชื่อว่าธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะมีการคิดการทำการตลาดการตัดสินใจที่น่าสนใจน่าถอดบทเรียนนะครับให้พวกเราเนี่ยได้เอามาเรียนรู้เป็นข้อคิดนะครับแล้วก็เป็นคติเตือนใจเพื่อที่เราเวลาทำธุรกิจเองหรือว่าใช้ชีวิตเองเนี่ยเราก็จะได้ไม่ประมาทไม่พลาดเรื่องนี้ฉะนั้นก่อนไปฟังวันนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับแบรนด์ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นแบรนด์คนไทยครับเป็นแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือไทยๆแท้ๆเลยซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยรู้จักร้านนี้นะครับเคยได้ยินชื่อหรือแม้กระทั่งเคยเห็นเจ้าตัวมาสคอตนะครับที่เป็นตัวสีแดงๆตั้งอยู่หน้าร้านครับร้านอาหารร้านนี้ครับเป็นร้านที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามผู้ร่วมก่อตั้งของแบรนด์นี้นะครับมาจากสองสามีภรรยาครับที่มีชื่อว่าคุณต่อยยุทธนาวิสิทธนากุลและคุณเอ็กซ์อัญชลีวิสิทธนากุลครับเรื่องราวของแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามนะครับย้อนกลับไปประมาณยี่สิบเอ็ดปีที่แล้วสองคนนี้ครับคือบุคคลสองคนนะครับที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือมากๆและแทบจะทุกครั้งนะครับที่ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับที่จะต้องออกไปร้อนนะครับแล้วก็เหงื่อออกกันเป็นประจำเพราะก๋วยเตี๋ยวเรือในประเทศไทยเนี่ยเราลองนึกภาพจำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็คืออยู่ตามที่ต่างๆนะครับตามที่ต่อรถเช่นอนุสาวรีย์ใช่ไหมครับหรือว่าตามข้างถนนครับที่มันก็จะมีอากาศร้อนๆของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดๆร้อนๆอีกนะครับคนก็มักจะมีอาการที่เหงื่อไหลไคลย้อยกันเป็นประจำถ้าเป็นเราเราอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันธรรมดาใช่ไหมครับก็ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนๆก็เป็นแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับคุณ X และคุณต่อยเพราะสองคนนี้เขามองว่าทำไมการที่เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเราจะต้องลำบากกันขนาดนี้ด้วยเขาสองคนครับก็เลยมีความคิดนะครับมีไอเดียที่จะเปลี่ยนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับแทนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยภาพจำของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไปกินทีไรก็ต้องเหงื่อไหลไคลย้อยทุกทีเนี่ยทำยังไงได้ไหมให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันมีความสะดวกสบายนะครับเข้ามากินในพื้นที่เย็นๆแอร์เย็นๆนะครับเหมือนกับว่าเราไปกินร้านอาหารต่างๆร้านอาหารดีๆทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีอย่างนั้นให้เรากินบ้าง นั่นก็เลยเป็นที่มานะครับที่คุณ X นะครับแล้วก็คุณต่อยมีไอเดียครับว่าเขาอยากจะยกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจากก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทางขึ้นมาอยู่บนห้างครับกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือติดแอร์นั่นก็เลยเป็นที่มาครับที่คุณ X กับคุณต่อยเนี่ยมีไอเดียนะครับว่าอยากจะยกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับที่จากเดิมเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้อนๆนะครับไปกินทีไรก็เหงื่อแตกทุกทีเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันสะดวกสบายครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือติดแอร์แรกเริ่มเดิมทีครับพวกเขาก็เลยตั้งสาขาแรกกันนะครับที่สยามสแควร์ปรากฏว่าขายดีมากครับเพราะว่าผู้คนที่เดินทางสัญจรไปมาแถวนั้นสยามก็เป็นใจกลางเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งคนทำงานที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแล้วก็อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสบายๆนะครับแอร์เย็นๆเนี่ยต้องมากินได้ที่ท่าสยามครับซึ่งปรากฏว่าพอขายไปสักพักหนึ่งครับขายดีมากจนห้างมาติดต่อครับนั่นก็เลยเป็นที่มาครั้งแรกนะครับที่พวกเขาคิดว่าเอ๊ะจริงๆก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยไม่ต้องอยู่ข้างทางก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขึ้นห้างก็ได้เหมือนกันซึ่งห้างที่พวกเขาขึ้นไปห้างแรกนะครับนั่นก็คือห้างที่เป็นห้างที่ traffic เยอะที่สุดครับในสมัยนั้นและก็เป็นห้างที่หลายๆแบรนด์เนี่ยหลายๆร้านอาหารนะครับไปแจ้งเกิดที่นั่นนั่นก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวครับท้าความนิดนึงนะครับเผื่อใครนึกไม่ออกว่าสมัยนั้นเนี่ยเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยกลายเป็นห้างที่หลายๆแบรนด์นะครับไปเปิดตัวและประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เค Suki นะครับก็เปิดสาขาแรกที่นั่นหรือแม้กระทั่งบาร์บีคิวพลาซ่านะครับบาร์บีคอนเนี่ยที่เรารู้จักกันนะครับก็ไปเปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเหมือนกันโดยเหตุผลหลักๆนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยกลายเป็น magnet แห่งความสำเร็จในสมัยนั้นเพราะว่ามันเป็นห้างแห่งแรกครับที่เป็นห้างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะดึงคนจากหลากหลายพื้นที่ในละแวกนั้นเนี่ยเข้ามาได้ครับโดยที่เป็นห้างที่ไม่ได้มีแค่ห้างอย่างเดียวครับแต่ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งด้วยนั่นก็คือมีที่ให้คนเดินมาพักผ่อนมีร้านอาหารนะครับแล้วก็มีห้างไม่ได้เป็นแค่ห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่า shopping mall ฮะเหมือนเวลาเราไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนั้นซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามนะครับก็ได้รับโอกาสที่จะเข้าไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยเหมือนกันครับคุณ X และคุณต่อยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยถึงเวลาแล้วที่จะขยับขยายสาขานะครับกลายเป็นว่าเขาก็เลยเอาร้านของตัวเองเนี่ยไปเปิดอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยเช่นกันซึ่งก็ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับอย่างดีนะครับในเวลานั้นจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจที่จะขยายสาขาเพิ่มครับไปขึ้นห้างอื่นๆเพิ่มเติมจนขยายไปได้กว่าสี่สิบสาขาเลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามเนี่ยและจากความสำเร็จตรงนั้นนะครับพวกเขาก็เลยได้ต่อยอดร้านอาหารครับเป็นไม่ใช่แค่ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวแต่เป็นร้านอื่นๆด้วยนะครับเช่นร้านอาหารอีสานครับชื่อว่าแซบนัวแล้วก็ร้านอาหารอื่นๆครับเช่นร้านณบางกอกแล้วก็ร้านสวัสดีบางกอกครับซึ่งทุกร้านอาหารเนี่ยก็ขยายไปได้หลายสาขาเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งมันถึงจุดที่พวกเขารู้สึกว่ามันเกินกำลังที่พวกเขาจะสามารถควบคุมคุณภาพได้ดูแลไหวนะครับก็เลยกลับมาคุยกันว่าเราลองลดจำนวนร้านอาหารไหมกลับมาทำเฉพาะร้านที่เราเนี่ยอยากทำจริงๆแล้วก็ทำเฉพาะร้านอาหารที่เราเนี่ยทำแล้วมันดีจริงๆอร่อยจริงๆแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้จริงๆก็เลยเป็นที่มาครับที่พวกเขาลดลงมานะครับจนเหลือแค่ร้านท่าสยามอย่างเดียวเหมือนในตอนตั้งต้นครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยก็ยังคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับนั่นก็คืออยากจะให้แบรนด์ของก๋วยเตี๋ยวเรือคนไทยเนี่ยมันไปไกลระดับโลกได้ โดยที่ถ้าเราจะไปเปิดร้านอาหารที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็อาจจะดูยากสักหน่อยใช่ไหมครับก็เลยมีความคิดนะครับที่จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปครับเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนมาม่านี่แหละก็เป็นซองเหมือนกันนะครับแต่เป็นซองก๋วยเตี๋ยวเรือครับเข้ามานะฮะฉีกมาก็จะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ครับแล้วก็มีผงนะครับที่เป็นผงปรุงรสครับเอามาใส่น้ำร้อนเนี่ยเอาไปทำเอาไปใส่ลูกชิ้นใส่หมูครับก็จะสามารถออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลยซึ่งไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือรูปแบบซองนี้นะครับก็ใช้ชื่อแบรนด์แบรนด์เดิมเลยครับนั่นก็คือแบรนด์ท่าสยามครับซึ่งก็มีหลายรสชาตินะครับเช่นเส้นหมี่น้ำตกนะครับเส้นเล็กแห้งน้ำตกวุ้นเส้นเย็นตาโฟวุ้นเส้นสุกี้ครับก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามที่จะต่อยอดออกมาจากความสำเร็จของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามของเขานั่นเองครับและจากความสำเร็จทั้งหมดนี้นะครับก็เลยทำให้ท่าสยามครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมีรายได้สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือคนไทยนะครับที่มีชื่อว่าท่าสยามสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สามข้อคิดด้วยกันครับที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือปัญหาต่างๆเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเห็นว่านั่นคือโอกาสหรือเปล่าเหมือนอย่างเช่นที่คุณ X นะครับแล้วก็คุณต่อยเนี่ยมองเห็นว่าร้านอาหารที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนก็เหมือนกันหมดนะครับบางทีเรามองไปแล้วก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องไปกินที่ร้านร้อนๆนะครับอากาศร้อนๆเหงื่อออกเป็นเรื่องปกติแต่สองคนนี้ไม่คิดว่านี่คือเรื่องปกติครับถ้าเราทำให้ตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปได้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่กินแล้วสะดวกสบายก๋วยเตี๋ยวเรือติดแอร์ได้ด้วยจุดเด่นเพียงแค่นี้ครับมันก็สามารถเพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จได้แล้วก็อย่างที่สองครับนั่นก็คือไม่ไหวอย่าฝืนครับถ้าทำธุรกิจไปนะครับบางทีเราเห็นว่านี่ก็โอกาสนู่นก็โอกาสเราทำซะทุกอย่างเลยบางทีเราอาจจะทำทุกอย่างจับปลาหลายมือแล้วไม่ดีสักอย่างครับเหมือนอย่างเช่นที่คุณเอ็กซ์กับคุณต่อยนะครับมองเห็นว่าพอขยายไปหลายร้านแล้วเขาก็คิดว่ากลับมาทำอย่างเดิมในสิ่งที่เขาถนัดคือแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามดีกว่าจนทำให้บริษัทมีรายได้กว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านในวันนี้ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือความสำเร็จของคุณนะครับมันอาจจะสำเร็จอยู่เพียงแค่นี้ในอนาคตไม่มีอะไรการันตีครับว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแข่งแล้วความสำเร็จของคุณมันจะมีขนาดเล็กลงหรือเปล่าดังนั้นมันเป็นเรื่องจำเป็นครับเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องมองหา step ที่สอง step ใหม่สำหรับธุรกิจคุณอยู่เสมอเหมือนอย่างเช่นที่ท่าสยามครับเคยมองเห็นโอกาสที่จะขยายไปร้านอื่นสร้างร้านอื่นแล้วก็กลับมามองใหม่ครับว่าทำอะไรได้บ้างจนขยายออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปครับให้คนเนี่ยเอาไปฉีกซองกินที่บ้านหรือว่าไปขายที่ต่างประเทศได้เลยทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากบทเรียนของแบรนด์ที่มีชื่อว่าท่าสยามสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับเราจะได้เอามาแลกเปลี่ยนแล้วก็ discuss กันและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณอาจจะสนใจอีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันครับแต่เป็นแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครเขาคือเด็กคนหนึ่งครับที่มีความเชื่อว่าธุรกิจเนี่ยมันง่ายครับแต่พอไปทำธุรกิจจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่รุมเร้าเด็กคนนี้นะครับจนกลายมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องฟลุกครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันผ่านกระบวนการคิดการทำที่น่าสนใจนะครับที่เราได้ถอดบทเรียนไว้แล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังก็ตามกลับไปฟังกันได้ สำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับและตอนนี้มีช่องทางใหม่ให้ติดตามกันแล้วนะครับนั่นก็คือบนแฟนเพจ Facebook NopPongsatorn ผมเอาเรื่องที่ไม่ได้เล่าใน YouTube ไปเขียนสรุปไว้ให้ใน Facebook นะครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆเช่นโครงการรับสมัครสตาร์ทอัพไป pitching ได้เงินทุนนะฮะจากที่ต่างๆผมก็เอาไปโพสต์ไว้ในนั้นก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับและถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเขาจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันและเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ